วันนี้เราจะพามาอัปเดตหน้างานนะครับ ว่าตอนนี้หลังจากเฟสรื้อถอนจบไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนอะไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Best Home Channel ครับ วันนี้เราจะพามาอัปเดตหน้างานนะครับ ว่าตอนนี้หลังจากเฟสรื้อถอนจบไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนอะไรกันบ้างนะครับ งานที่สำคัญเลยตอนนี้ที่กำลังรันอยู่นะครับ จะเป็นงานของงานก่องานฉาบ งาน skim สีภายในนะครับ skim ผิวให้ผนังเรียบนะครับ งานติดตั้งบัว งานวางท่อประปานะครับ งานกระเบื้องหลายๆส่วนเนี่ยเริ่มรันพร้อมๆกันละ แต่ว่าจะมันจะมีงานอยู่งานหนึ่งที่เป็นงานที่ค่อนข้าง unplanned นิดนึงครับ ที่เราไม่ได้วางแผนไว้คืองานรั้วครับ คืองานรั้วเนี่ย เนื่องด้วยว่าโครงสร้างเก่า คานมันล้มครับ เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการรื้อถอนทิ้งทั้งหมดเลย แล้วเราก็ทำคานคอดินขึ้นมาใหม่ ตั้งเสาใหม่ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบบ้านเลยนะครับ ทีละส่วนเลย ถ้าใครจำได้จาก อี พี ที่แล้วเนี่ย ในส่วนของห้องโถงตรงนี้จะเป็นห้องโถงใหญ่เลยครับ ตอนนี้เราจัดการแบ่ง layout ให้ฟังก์ชันสวยงามมากขึ้นนะครับ ห้องที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นห้องของ living room นะครับ แต่กล้องเดินตามมาเลยครับ ส่วนห้อง ห้องตรงนี้เราสามารถ ใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ หรือเป็นห้องทำงานก็ได้ working room work from home นะ ขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ช่องหน้าต่างที่เห็นอยู่เนี่ย อันนี้จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยเพื่อรับแสงจากข้างนอกนะครับ จุดตรงนี้กลายเป็นห้อง working room หรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้ครับ แล้วแต่จะปรับเปลี่ยนเลย ส่วนห้องที่อยากนำเสนอคือห้องนอนของผู้สูงอายุครับ ห้องผู้สูงอายุเนี่ยมีประตูที่ค่อนข้างกว้าง ทั้งห้องประตูห้องเอง แล้วก็ประตูห้องน้ำนะครับ มีขนาดที่กว้าง สามารถใช้รถเข็นหรือวีลแชร์เนี่ยเข้ามาได้สบาย ผู้สูงอายุสามารถเอารถเข็นเข้ามาหมุนกับตัวในห้อง ห้องน้ำได้นะครับ ครับสำหรับโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือโซนของห้องนอนผู้สูงอายุนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีครับ แต่ว่าถ้าเกิดตามสเปซแล้วเนี่ยจะค่อนข้างกว้างมาก แล้วก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวได้เลยครับ ครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่โซนของชั้นหนึ่งนะครับ ด้านหลังผมเนี่ย ตรงนี้จะตั้งใจทำให้เป็น ครัว built-in นะครับ เป็นครัวหอม เอาไว้สำหรับทำพวกเบเกอรี่นะครับสำหรับคนที่ชอบทำขนมปังอะไรอย่างนี้นะ ในส่วนของ โซนตรงนี้จะเป็นห้องครัวไทย ห้องครัวไทยสำหรับคนที่ชอบทำอาหารหนักๆนะครับ ผัดกระพงผัดกะเพรานะครับ ห้องครัวค่อนข้างกว้างครับ ครับสำหรับคนที่สนใจที่จะรีโนเวทบ้านนะครับที่ต้องการซื้อบ้านเก่ามาปรับปรุงเพื่ออยู่อาศัยเองหรือลงทุนนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่ลูกค้าต้องแจ้งทางช่างนิดนึงคือเรื่องเกี่ยวกับหลังคานะครับ ถ้าสังเกตดีๆงานของเบสโฮมเนี่ยพวกโครงหลังคาเก่าเนี่ยตัวไหนที่มีปัญหาเนี่ยเราเราแก้ไขหมดละทั้งใส่เหล็กใหม่หรือว่าจุดไหนที่ที่เป็นเหล็กเราจะพ่นกันสนิมทั้งหมดเลยนะครับเราใช้วิธีการพ่นนะครับเพราะว่ามันจะละเอียดมากทุกจุดเลย ในส่วนของรางน้ำเองที่เป็นสแตนเลสแผ่นมุงหลังคาที่เป็นโมเนียพวกเนี่ยเราต้องเช็คงานให้จบก่อนที่ช่างจะปิดฝ้านะครับอันนี้จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่คิดจะปรับปรุงบ้านครับ ครับปกติตรงทางเดินช่วงระหว่างตรงชั้นสองเนี่ยจะค่อนข้างแคบนะครับตอนนี้เราทำการขยายพื้นที่เพื่อเพิ่มช่องทางเดินให้กว้างขึ้นละ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องของ Master Bedroom ครับ ห้องของ Master Bedroom เนี่ยมีขนาดประมาณเจ็ดสิบตารางเมตรนะครับสำหรับตัวห้องนอนเองซึ่งมีขนาดที่ใหญ่โคตรใหญ่ครับไม่เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจถูพื้นกวาดพื้นนะครับนี่ยังไม่รวมในส่วนของ terrace terrace เนี่ย เราสามารถ ตั้งโต๊ะปิงปองเนี่ยได้ประมาณสองโต๊ะนะครับใหญ่ สุดยอดเลยแล้วก็ ราวกันตกเนี่ย ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะเริ่มทำอีกทีนึงจะมีงานของ facade อาคารที่ต้องตกแต่งหน้าอาคารอีกรอบหนึ่ง ตรงที่เรายืนอยู่ครับ ก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนต่อเติมที่แบบว่าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาจะต่อเติมออกมาเรื่อยๆ ถ้าจำได้คือมันอยู่ตรงแนวเสานู่น ไปถึงนู่น ยืดออกมานะครับแล้วไม่เป็นสัดส่วนเลยตอนนี้ทางเบสโฮมอ่ะรื้อทิ้งหมดแล้วครับ ทำตรงเนี้ยปรับสัดส่วนให้กลายเป็น terrace ทั้งหมดครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องของ bedroom สามนะครับเป็นห้องที่อยู่บนชั้นสอง เอ่อห้องนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าหน้าต่างบานเนี่ยมันจะสามารถ take view สวน ได้แบบสวยงามเลยตรงนี้เราจะเนรมิตให้กลายเป็นสวนสวยนะครับเดี๋ยวตากล้องลองดูพื้นที่ตรงนี้นิดนึงบ้านค่อนข้างกว้างครับ ที่เรายืนอยู่จะเป็นห้องของ bedroom สี่ครับห้องนอนที่สี่ละอยู่บนชั้นสองโซนด้านหลังนะครับห้องเนี่ยมีขนาดความกว้าง ประมาณห้าสิบตารางเมตรครับยังไม่รวมห้องน้ำห้องน้ำก็มีขนาดใหญ่มาก ห้องนี้จะแบ่งฟังก์ชันแล้วก็สัดส่วนได้ลงตัวมากๆนะครับห้าสิบตารางเมตรเนี่ยใครหลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่ามันประมาณไหน มันก็คือห้องนอนที่เป็น two bedroom อะครับตามคอนโดนะครับประมาณนั้นเลย ครับถ้าเกิดใครได้ติดตาม อี พี ที่แล้วนะครับจะจำได้ว่าด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งหลังจากที่ทีมงานตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าเออตัวสระว่ายน้ำเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ละมันมี defect ที่ค่อนข้างเยอะครับทางเราตอนนี้รื้อทิ้งเรียบร้อยหมดแล้ว ปรับพื้น clearing รอไว้หมดแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นสวนสวยๆเพื่อเอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโซนของ outdoor นะครับ พื้นที่ที่เห็นตรงเนี้ยเราทำเป็น ที่จอดรถครับ ลูกค้าสามารถจอดรถได้สี่คัน เป็นระนาบเดียวกันเลย ซึ่งประตูเนี่ยกว้างประมาณ เก้า เมตรนะครับ ใหญ่มากๆ ตามแนวรั้วข้างนอกที่เราเห็นเลยครับ ครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะทำโรงจอดรถเนี่ย ตัวโรงจอดรถเนี่ยจำเป็นที่ต้องลงเสาเข็มนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมหรือว่าตัวไมโครพายนะครับ แต่สำหรับหน้างานตัวเนี่ย ผมใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมทั้งหมดเลย ลงกระจายเป็นงานปูพรมเอาไว้ครับ แล้วก็จะเทคอนกรีต หลังจากนั้นก็จะเป็นงานกระเบื้องหรือว่าคอนกรีตพิมพ์ลาย อันนี้แล้วแต่ลูกค้า ชอบเลยครับผม หน้างานรีโนเวทนะครับ มันจะมีงานหลาย ๆ อย่างที่แบบเราไม่ทราบจนกว่าเราจะได้มา ขุดดูรื้อดูนะครับ อย่างตัวอย่างที่อยากแชร์ให้ฟังคือเรื่องรั้วครับ คือก่อนหน้าเนี่ยรั้วเนี่ยเราตั้งใจว่าเราใช้คานคอดินเดิม แล้วก็เปลี่ยนรูปทรงนะครับ ด้วยปัจจุบันเนี่ยตัวคานคอดินเดิมเนี่ยมันมีความเสียหายแล้วก็สนิมกินเยอะนะครับ เราเลยใช้แบ็คโฮเนี่ย รื้อขุดทิ้งทั้งหมดละ ถ้าเกิดลองดูดีๆเนี่ยเราเนี่ยได้ทำคานคอดินใหม่ทั้งหมด แล้วก็ทำรั้วขึ้นมาใหม่เลยครับ สำหรับใครที่คิดจะรีโนเวทบ้านเนี่ยต้องเก็บเงินงบประมาณไว้ส่วนหนึ่งด้วยสำหรับงานที่เป็นงาน unplanned ที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องทำในครั้งแรกไว้นะครับ จุดที่เรายืนอยู่ครับเป็นจุดของห้องซักล้างแล้วก็ห้องแม่บ้านนะครับ ห้องเก็บของใต้บันได เป็นโซนที่เป็นงานระบบทั้งหมดนะครับ ห้องแม่บ้านเนี่ยก็จะแยกส่วนตัวออกจากตัวบ้านเดิมทั้งหมดนะครับ เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ้านครับ ใน อี พี ถัดไปครับ เราจะเข้าสู่เฟสของงานสถาปัตยกรรมเต็มตัวครับ งานสถาปัตยกรรมที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่องของฟาสาดอาคาร งานรั้ว งานสี งานกระเบื้อง งานตกแต่งทั้งหมดครับ รับรองว่าว้าวแน่นอนในทุกๆขั้นตอนครับ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Best Home ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังมากๆครับ ขอบคุณครับ